เราจะต้มปลากันนะคะ เดี๋ยวมาดูเราต้มปลากันฝีมือยาย
ล้างหน้าล่ะ
แม่ นักยูทูบเบอร์นะคนนี้นะ จะหาเงินทางนี้นะ
อะไร
ที่ถ่ายรูปไม่ใช่เล่นๆนะนี่ทำงานนะ
อะไรอ้วนมึงอย่าพูดเยอะ
ได้เงินใช้ยังไง
ได้เงินใช้
เออ ปกติก็ได้อยู่แล้วก็จะได้เยอะขึ้น
ได้เยอะขึ้น
เออ ควยเอ้ย
ปอยบอกควยกันยาวไป
เออ
ดูป้าบันนี้
ค่ะกำลังทำต่อค่ะ ต้มปลาช่อน ใส่ใบมะขามอ่อน เออกระเดสตา ไฟ ใช้เตาถ่านเวลาทำแล้วมันจะหอมอร่อยค่ะ ใกล้ละใกล้สุกละ ปิดฝาหม้อ <laughs> หม้อกับฝา หม้อกับฝาคนละไซส์ ยายกำลังไปเอาเครื่องมาปรุง ซุปเห็ด เมนูวันนี้ต้มปลาช่อนใส่ใบมะขามอ่อนซุปเห็ด อากาศเย็นนะคะที่ต่างจังหวัดอากาศยังเย็นอยู่ช่วงเช้าหนาวช่วงบ่ายร้อนกลางคืนหนาว ขี้มูกไหลแล้วตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว